สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องลูกหมูสตูดิโอนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปิดเว็บไซต์ทีเดียวหลายๆเว็บนะครับ ที่เราเคยเข้าไปดูผ่าน Safari นะครับสำหรับมือถือ iPhone นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ง่ายๆ รวดเร็วนะครับ เว็บไซต์ที่เราเข้าชมผ่าน Safari ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปตรง Safari ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ที่ว่าเราเคยเข้าไปดูนะครับ ทีนี้เราอยากจะปิดทั้งหมดทีเดียวนะครับ ปกติแล้ว เราจะปิด ถ้าเราจะปิดมันจะปิดได้ทีละอันใช่ไหมครับ เราก็จะแตะเครื่องหมายตัว X นี่ออกทีละอันนะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปิดทีเดียวทั้งหมดนะครับ ก็แค่ให้เราแตะคำว่าเสร็จสิ้นค้างไว้นะครับ แตะคำว่าเสร็จสิ้นค้างไว้เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมานะครับว่าปิดทั้งหมด 7 แถบนะครับ ก็คือหน้าเว็บที่เราค้นหาตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ว่ามันมีกี่แถบนะครับ มันจะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็แตะคำว่าเสร็จสิ้นค้างไว้ แล้วก็แตะปิดทั้งหมด 7 แถบนะครับ ตัวหนังสือสีแดงตรงนี้นะครับ แค่นี้เองครับ ก็จะหายไปหมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับ วิธีปิดทีเดียวนะครับ แล้วก็มีวิธีการค้นหาประวัติที่ว่าเราเคยเข้าเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เราแตะตรงเครื่องหมายบวกตรงกลางนี้นะครับ แตะเครื่องหมายบวกค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วเขาจะขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าเราเคยเข้าอันไหนไปบ้างนะครับ เราต้องการดูอันไหนเราก็แตะอันนั้นเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะลองแตะให้ดูนะครับคำว่า Facebook นะครับ แตะเข้าไป ก็จะไปหน้าเดิมเมื่อกี้ที่เราได้ลบไปนะครับ นี่นะครับ ที่แถบนี้นะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เผื่อมีสาระดีๆ เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ